สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโค้ชฮะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกแย็บหน้าเน็ตกันครับผมลูกแย็บเนี่ยครับก็แย็บโฟแย็บแบ็ค ทีนี้หลักการแย็บก็คือ 1 ศอกอยู่หน้าตัวแย็บกระดาษเนี่ยจะคล้ายกันแหละศอกอยู่หน้าตัวกดลงใช้ท่อนนี้กดลงนะครับ ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกด้วย ถ้าลูกใกล้เน็ตมากเราจะเหลือแค่ข้อ แต่ถ้าสูงมากเรายังใช้ตั้งแต่ศอกกดลงมาได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า การตีเป็นยังไงโฟร์แฮนด์เหมือนเดิมนิ้วชี้ ส่วนแบ็คแฮนด์นิ้วโป้งหัวไม้ปลายเท้าเข้าไปยืนกดลง ข้อควรระวังคือบางคนเนี่ย แย็บมาเต็มแรงมากดไม้ข้ามเน็ตได้คะแนนแต่ว่าฟาวล์อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปสอนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการแย็บกันนะครับผมแย็บโฟร์แฮนด์เนี่ยโค้ชฮะจะเริ่มจากลูกที่ค่อนข้างโด่งแย็บง่ายก่อนทีนี้อยากให้คนดูครับมองส่วนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเราดูท่อนนี้แล้วกดลงไปกดอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บศอกอยู่หน้าตัวศอกอยู่หน้าตัวกดลงกำไม้แน่นผลักลง ผลักลง ผลักลงอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกที่เริ่ม สูงเนี่ยน้อยลงแล้วข้อนี้เราจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วจะเป็นการแค่กด ทีนี้นะครับเดี๋ยวโยนลูกนะครับโยนไม่ต้องสูงมากเอาแค่ประมาณนี้พอ อันเนี้ยถ้ากดทั้งแขนฟาวแน่นอนเพราะไม้ข้ามเน็ตอ่ะลองดูตัวอย่างนะครับถ้ากดลงไปฟาวและไม้ข้ามเน็ต เราใช้แค่ข้อลงกดเข้ามาอ่ะ นะครับข้อลงอย่างเดียว ข้อลง ข้อนะครับตั้งแขนขึ้นข้อลง โอเคครับทีนี้เดี๋ยว เรามาดูมุมแบ็คแฮนด์กันบ้างครับ การแย็บแบ็คแฮนด์บ้างคนหาจะเริ่มจากแย็บลูกที่โด่งก่อนการจับไม้เหมือนเดิมครับกำอยู่ตรงนี้กดลงกำอยู่ตรงนี้กดลงอ่ะ โป้ง กดลงมา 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 กดลง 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 ขออีกลูกครับ โอเคทีนี้เราลูกสูงไปแล้วถัดไปลูกที่เริ่มไม่สูง บ้างเหมือนกันครับ ข้อนี้เราใช้ไม่ได้แล้วเหลือแค่ข้อมือแล้วทีนี้ลองดูนะครับลูกที่ไม่สูง อ่ะออฟ แยง หัวไม้เราจะ control ได้หมดว่าตรงหรือทะแยงนะครับ ทะแยง ตรง ตรง ทีนี้ลองดูนะครับ ทะแยง ครับทีนี้เราก็ได้ดูการแย็บไปแล้ว ทีนี้โค้ชอยากจะเน้นอย่างหนึ่งคือเรื่องไม้เนี่ยครับ พยายามแยกให้ได้หนึ่งคือเราดูส่วนสูงลูกสูงมากก็ท่อนนี้ได้ ถ้าไม่สูงมากก็แค่ข้อมือนะครับ ทั้งโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์เลย แล้วเดี๋ยวถัดไปเราจะไปดาดกัน ดาดกับแย็บจะคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตาม Thanchalit Badminton Team ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไงพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
แฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณา คนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานอยากให้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ